Like a light, slept through the flight.
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยเนาะวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมที่เพื่อนๆน่าจะชอบแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับยังไงฝากกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยทุกคนนะทุกการกดไลค์เนี่ยเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับและที่สำคัญนะครับสามารถตามไปดูสกินใหม่ที่กำลังจะเข้าไทยได้นะครับมีสกินฟรีด้วยกันทั้งหมดสามสกินเลยนะครับผมก็สามารถตามไปดูในคลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมก็ก่อนที่จะไปเริ่มรับชมนะครับช่องของเรานะครับติดในกิจกรรมโหวตคนดังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็อยากขอบคุณทุกคนนะครับที่โหวตให้ด้วยนะครับแล้วก็อยากจะมาบอกกับทุกคนว่าเอ้ยผมติดแล้วนะก็สำหรับใครที่แบบชื่นชอบแล้วแบบอยากจะเป็นกำลังใจให้กับผมเนี่ยสามารถมาโหวตให้ได้นะครับก็กดฝั่ง creator ตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็เพื่อนๆก็เลื่อนลงมาหน่อยนะทุกคนนะเพราะว่าผมเนี่ยเพิ่งจะติดวันนี้เป็นวันแรกเลยนะครับกิจกรรมเข้ามาตั้งนานแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่โหวตนะครับตอนนี้ผมก็มีอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย โหวตแล้วนะก็เดินทางไปต่อนั่นเองนะครับผมก็สำหรับใครที่ยังไม่โหวตแล้วแบบอยากสนับสนุนกันช่องเล็กๆนะครับผมฝากโหวตเป็นกำลังใจผมได้นะครับโหวตก็ง่ายๆเลยนะครับทำภารกิจตรงนี้เนาะเราก็จะได้รับตั๋วโหวตมาเพื่อนๆก็สามารถโหวตให้กับผมได้นั่นเองนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับโอเคแล้วก็ก่อนที่จะไปพูดถึงกิจกรรมที่แบบเพื่อนๆน่าจะชอบการขออนุญาตมาอัปเดตกิจกรรมใหม่ล่าสุดประจำวันนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็เป็นกิจกรรมสายฟรีเหมือนกันนั่นเองนะครับเป็นกิจกรรมอัปเดตใหม่แสงและเงานะครับผมกิจกรรมก็มาตั้งแต่วันนี้เนาะวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนั่นเองนะครับก็เป็นการทำภารกิจง่ายๆนะครับต้อนรับอัปเดตใหม่นั่นเองนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนั่นเองนะครับผมนะก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมระยะเวลาต่างๆนานานะครับแล้วก็ทำภารกิจรับลูกแก้วกาลเวลานะครับผมแล้วก็สะสมลูกแก้วกาลเวลาเนี่ยตามจำนวนที่กำหนดนะครับเพื่อปลดล็อกบทและรับของรางวัลนั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับข้อที่สี่นะครับผู้เล่นเนี่ยต้องทำการอัปเดตเกมในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาก่อนนะครับถึงจะสามารถปลดล็อกทุกบทนะครับและรับฟรีนะครับตาอัญเชิญอัปเดตใหม่นะครับก็จะมีอาเซนกาเป็นสกินถาวรนะครับมีด้วยกันทั้งหมดสองสกินนะครับผมแล้วก็มีสกินของทาร่านะครับผมสกินของเอนโซสกินของเอ่อยอนนะครับผมที่เพิ่มเติมเข้ามานั่นเองนะครับเดี๋ยวอัปเดตเพิ่มเติมว่ามีอะไรบ้างนะครับส่วนภารกิจก็ง่ายๆตัวนี้เลยนะครับผมก็จะมีนี่นะครับ login นะครับผมแล้วก็เล่นโหมด ห้า วี ห้า หรือจัดอันดับนะครับแล้วก็ชนะในโหมด ห้า วี ห้า หรือจัดอันดับนั่นเองนะครับแล้วก็เล่นหลังอัปเดตเกมเนี่ยก็จะได้อีก ยี่สิบห้าเอ่อลูกแก้วตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะก็ตรงนี้นะครับแต่ละบทเนี่ยก็จะเป็นตามนี้เนาะก็บทแรกเนี่ยใช้สิบลูกแก้วนะครับบทที่สองคิดว่าก็คงใช้ประมาณยี่สิบบทที่สาม สามสิบ บทที่สี่ก็สี่สิบนั่นเองนะครับคิดว่าเก็บครบสี่สิบลูกแก้วเนี่ยก็สามารถรับของรางวัลได้แล้วนะครับผมซึ่งของรางวัลในกิจกรรมนี้นะครับผมก็จะมีเป็นฮีโร่แอเซนกาถาวรนะครับแล้วก็มีสกินของแอเซนกาสกินนี้ถาวรนะครับแล้วก็ อ๋อดูตัวนี้ก็ได้ง่ายดีนะครับ จะได้เห็นภาพด้วย <laughs> โอเค นี่นะครับ ก็จะมีของรางวัลตามนี้เลยนะครับ มีฮีโร่แอเซนกา skin แอเซนกาสอง skin นะครับ แล้วก็มี skin ของทาร่า skin เอนโซ skin ของยอนนะครับ ใครที่มีครบหมดแล้วเนี่ยก็จะได้เป็นลูกแก้วแทนนั่นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เงื่อนไขการรับรางวัลนะครับผมนะทำภารกิจสะสมลูกแก้วกาลเวลาให้ครบต่างๆนานานะครับ แล้วก็ปลดล็อกเนื้อเรื่องให้ครบนะครับ แล้วก็อัปเดตเกมในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆแบบไม่ได้อัปเดตเกมในวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ย สมมติว่าวันที่ ยี่สิบสอง ปุ๊บเพื่อนๆทำครบหมดแล้ว แต่เพื่อนๆยังไม่ได้อัปเดตเกมเนี่ยก็ยังไม่สามารถรับของรางวัลได้นะครับ เพื่อนๆจะต้องทำการอัปเดตเกมให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมากดรับของรางวัลตรงนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งของรางวัลตรงนี้สามารถเลือกได้ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะได้กรอบโปรไฟล์วิบวับฟรีนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะก็จะต้องมีเอ่อฮีโร่แอเซนกาตัวนี้ถาวรก่อนนะครับเนี่ยตัวเนี้ยทุกคนถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีนะให้เลือกตัวนี้ไปก่อนนะครับแล้วเราเนี่ยจะได้เอ่อกรอบโปรไฟล์วิบวับฟรีนะครับผมแล้วก็กรอบโปรไฟล์วิบวับเนี่ยแจกฟรีแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายนะครับมารอบหน้าไม่รู้ว่าจะเอากลับมาไหมหรือจะเอากลับมาในแบบใช้คูปอง แต่ครั้งนี้แจกฟรีและครั้งสุดท้ายนะครับผมไม่อยากให้ทุกคนพลาดกันนะครับผมสำหรับกรอบโปรไฟล์วิบวับนะครับคิดว่าคงจะได้เห็นกรอบนี้กันเต็มเซิร์ฟแน่นอนนั่นเองนะครับ
Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า พบเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับ สิบ ที่บูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทั้งวัน และกิจกรรมรับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลานี้ที่ศูนย์การประชุมสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richman Shop
และก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ วันนี้ในที่สุดเราก็จะได้มามีการยืนยันข้อมูลแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ skin ฟรีที่เพื่อนๆถามกันมาเยอะมากสรุปแจกฟรีไหมวันนี้เรามีการยืนยันแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวเราไปอัปเดตพร้อมๆกันเลยครับโอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เพจของ Garena ROV Thailand นะครับผมที่จริง จี เอ็ม เขาโพสต์มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ แต่ขออนุญาตมาอัปเดตในวันนี้นะครับ สถานีต่อไปดินแดนแห่งความฝัน เปิดตัวผู้นำทางแห่งฝันเอ่อ Dreamliner นะครับผมคนแรกเร็วๆนี้นะครับ เขาคือใครใช่คนในฝันของคุณหรือเปล่านั่นเองนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับ ROV นะครับ ROV หนึ่งพฤศจิกาแจกใหญ่ฮีโร่ใหม่และ skin ฟรีนะครับผมก็จะมีรายละเอียดตรงนี้นะครับ มี สิบสอง skin รวม skin ที่แจกเป็น skin ที่ สิบสาม เป็นฮีโร่ตีไกลนะครับผม buff damage มาแรงนะครับ ติด meta มาตลอดได้เลยนะครับอ่าเพื่อนๆเดาได้แล้วใช่ไหมล่ะ เป็นตัวไหนนะครับ ก็คือเป็นเอลสุ skin ใหม่นั่นเองนะครับ และวันนี้นะครับผมสดๆร้อนๆนะครับผมอัปเดตมาปุ๊บผมรีบมาทำคลิปเลยทุกคนคิดว่าเร็วขนาดไหน จี เอ็ม นะครับเพิ่งจะโพสต์วันนี้ตอน ห้าสิบ นาทีที่ผ่านมานะครับแจกฟรี skin ใหม่เอลสุนะครับ มีเอฟเฟกต์ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับ ผู้นำทางแห่งความฝันเอ่อ Dreamliner เอลสุนะครับ เตรียมเดินทางไปกับขบวนรถไฟมุ่งตรงสู่แดนฝันนะครับ ฉลอง ROV เก้า ปีนะครับ และที่สำคัญนะครับ ยังมีแจก skin ใหม่เพิ่มอีกนะครับ พร้อมรางวัลอีกมากมาย รอติดตามได้เลยนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับผมนะก็ถามว่าเพื่อนๆ ตรงนี้น่าจะเป็นการยืนยันได้แล้วนะครับ ที่เพื่อนๆที่ถามมาว่าสรุปเอลสุแจกฟรีไหมเอลสุมี skin มีเอฟเฟกต์ไหม สกินเอลสุที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้แจกฟรียกเซิร์ฟนะครับผมแล้วก็เป็นสกินที่มีเอฟเฟกต์ด้วยเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปรีวิวด้วยว่าเอฟเฟกต์สกินเนี่ยเป็นแบบไหนนั่นเองนะครับผมแล้วก็สกินเนี่ยจะมาในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมก็เป็นการทำภารกิจรับฟรีนั่นเองนะครับผมส่วนกิจกรรมเนี่ยอาจจะไม่ได้ยากขนาดนั้นเดี๋ยวยังมียังไงมีข้อมูล ผมจะรีบมาอัปเดตเลยนะครับวันนี้มาอัปเดตไว้ก่อนคิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้เนาะผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมยังไงแล้วฝากไปโหวตเพื่อเป็นการใจกับผมด้วยนะครับผมนะสำหรับการโหวต ROV คนดังนั่นเองนะครับไปดูฝั่งของ Creator นะครับขอบคุณทุกการโหวตเลยนั่นเองนะครับและสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมเหมือนเดิมใครดูคลิปนี้จนจบนะครับให้คอมเมนต์คำว่าอะไรดีให้พิมพ์คำนี้ดีกว่าทุกคนเอลสุแจกฟรีนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยก็ใครเข้ามาดูคลิปนี้จะได้รู้ว่าเอลสุเนี่ยแจกฟรีนั่นเองนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้เหมือนเดิมใครดูคลิปจนจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPPก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
枪火涤荡之处，必有星梦于晦暗浮生。嘿，哈，嘿，手心。梦域。碎，破恶，碎，哈，破恶，碎，破恶，碎，心无异样。梦境中，一剑烈光，哈，心无异样，一剑烈光，轰，一剑烈光，手心。